สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 12 ธันวาคม 2563 ครับ ดูในหน้าจอ นะครับ ชื่อคลิปว่าถามตรง ตอบตรง แจกเงินสด 1,000 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กดเงินสดไปเลย 1,000 บาทนี่ ว่ายังไงมีไหมของขวัญปีใหม่ อันนี้ ก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ถามเข้ามาทางช่องตองพรพรหมนะครับบอกว่า ได้ไปเห็นทางโซเชียล หรือแม้กระทั่งช่อง YouTube โซเชียลมันก็มีหลายอย่างนะครับอันไหนที่มีการโพสต์การแชร์ และก็มีคนเห็นเป็นจำนวนมากมายเนี่ยเขาเอิ้นโซเชียล ออนไลน์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น LINE เป็น เพจเป็น เว็บไซต์ เป็นช่อง YouTube อะไรก็แล้วแต่อันนี้เขาเรียกว่าโซเชียลทั้งนั้นนะครับ ก็มีผู้คนถามมาว่า มีการโพสต์บอกว่ากดเงินสดได้ 1,000 นะเป็นของขวัญปีใหม่ด้วย แล้วก็มีบางแหล่งบอกว่า กดได้6 เดือนด้วยนะติดต่อกัน ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่าจริงไหม เหตุผลที่มาถามช่องของคุณก็เพราะว่าช่องของคุณ ลงคลิปนี่ ส่วนใหญ่เชื่อถือได้ว่างั้นไม่ค่อยโกหก <laughs> ก็ขออนุญาตตอบตรงครับถามมาตรงก็ตอบตรงๆเลยครับ ช่องของเราไม่ใช่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยโกหกนะครับ ช่องของเราไม่โกหกเลยนะครับไม่ใช่ส่วนใหญ่ไม่โกหกเลย นะยืนยันได้ นะครับ ถ้าถามตรงมาแบบนี้ตอบตรงเลยครับ นโยบายกดเงินสดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรัฐบาลไม่มีนโยบายนี้ครับ แล้วก็ไม่ได้ทำ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1,000 ครั้งเดียวแจกของขวัญปีใหม่ หรือว่าแจก 1,000 ติดต่อกันหลายๆเดือน ก็แล้วแต่ ไม่มีครับ อันนี้ทำไมเรารู้เราติดตามข่าวสารไงครับข่าวสารที่ถูกที่ตรงจากหน่วยงานภาครัฐเราติดตามมาตลอด หรือแม้กระทั่งผลการประชุมมติคณะรัฐมนตรีเราเช็คตลอดนะครับ ถ้าจะมีมันไม่ยากหรอกครับพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีเขามีทุกวันอังคาร นะครับ เสร็จแล้วพอประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาก็ออกมาแถลงผลการประชุมครม.เลยนะครับ ประชุมช่วงเช้าไปหาเที่ยงเสร็จ ช่วงบ่ายปุ๊บเขาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ไลฟ์สดเลย Facebook เพจไทยคู่ฟ้าดูได้นะครับ นะ รายละเอียดมันจะมีแบบนั้นนอกจากนั้นก็ยังมีเว็บไซต์ข่าวดังเว็บไซต์ข่าวมาตรฐานซึ่งมีจรรยาบรรณ มีลักษณะเป็นสื่อ กระแสหลัก ก็ว่าได้เขาลงข่าวแบบตรงไปตรงมา ข่าวรัฐบาลว่ายังไงเขาก็ลงตามนั้นก็ไปหาอ่านดูได้ นอกจากนั้นสื่อกระแสหลักอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกรมประชาสัมพันธ์สถานีวิทยุ ประมาณนี้ ก็รายงานข่าว นะนอกจากนั้นช่องโทรทัศน์ ทีวีดาวเทียม3579ดูได้เลย ถ้ามีเขา ออกทีวีไปแล้ว ไม่ยากเลย วิธีติดตามข่าวมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โดยเฉพาะช่องของเราเกาะติดกับข่าว ประเภทนี้แบบเกาะติดเลยนะครับ ทำไมจึงเกาะติดครับ เพื่อที่จะได้มาแจ้งข้อมูลที่ถูกและตรงและเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนที่ชมช่องของเราแล้วเกาะติดตลอดถ้ามีช่องของเราลงแน่นอนกดเงินสดได้ 1,000 บาทบอกเลยกดวันที่เท่าไหร่ รัฐมนตรีอนุมัติแล้วอะไรทำนองนี้เขาจะเติมเงินเข้าวันที่เท่านั้นเท่านี้เราเสนอเลยถ้ามันมีนะ เอาถามมาตรงๆตอบตรงแต่ตอบยาวหน่อยไม่มีครับไม่มีแน่นอนด้วยนะครับ นอกจากนั้นเรายังแนบลิงก์ของเว็บไซต์ดัง นะให้อ่านต่อที่คำอธิบายใต้คลิป และคอมเมนต์แรกลองไปกดอ่านต่อเว็บไซต์นี้มาตรฐานมากเพราะว่าเขาลงข่าวตรงไปตรงมามีจรรยาบรรณในการทำสื่ออ่านดูครับเราแนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป และคอมเมนต์แรกก็ขอขอบคุณเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมก็อ่านต่อก็แล้วกัน ตอบตรงนะครับไม่มีครับ มีเฉพาะ มกรากุมภามีนาเนี่ยเขาให้รูดสินค้าเขาเติมให้อีกพิเศษ500 3 เดือนมกรา500กุมภา500มีนา500อันนั้นให้รูดสินค้านะครับในขณะที่วงเงินเดิมที่เคยได้ก็ได้ เพิ่มเข้าไปอีก500อันนั้นรูดสินค้ามีแต่กดเงินสดไม่มีครับ สวัสดีครับ